สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพวกผมวิทย์รัตนสิทธิ์นะครับในรายการท่องโลกกว้างนะครับที่จะพาไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตปัจจุบันหรือว่าอนาคตเรื่องราวในหน้าธรรมชาติเรื่องราวของเกมกีฬามันๆที่น่าสนใจเราจะพาคุณไปท่องโลกกว้างกับทางช่องแปดทีวีพูดได้ของเรานะครับวันนี้นะครับเรายังอยู่กันที่เกาะสีชังนะครับบริเวณ เรียกว่าพื้นที่ในอ่าวของอ่าวไทยของเรานะครับเป็นบริเวณที่เขามีการ มีพันธุ์ปลาต่างๆมากมายทีเดียวนะครับบริเวณแห่งนี้นะครับสังเกตดูเนี่ยเขาจะมีเกมกีฬาตกปลาเนี่ยเขาจะไปกันอยู่ไม่กี่แหล่งหรอกมีเกาะสีชังมีแหลมแท่นนะมี อะไรอีกล่ะนะครับแถวสัตหีบอย่างนี้นะโอ้ท่าเรือต่างๆมากมายก็จะกั้นผมก็เพิ่งไปเห็นนะว่าเขามีการแข่งขันเกมกีฬาตกปลากันอย่างไรนะครับเหมือนเหมือนกับคล้ายๆกับการประกวดพระเครื่องนะแต่ว่าเขาจะมีการกั้นประตูไว้ก่อนเลยเหมือนกับประตูเงินประตูทองพอตีตั๋วเสร็จลงทะเบียนเสร็จก็เอาคันเบ็ดเข้าไปเลือกพื้นที่ว่าจะตกตรงไหนนะครับก็เลือกแหล่งเอาในบริเวณพื้นที่ที่เขากำหนดไว้ให้นะครับพอชนะก็คือการตัดสินก็คือจะมาจากน้ำหนักของปลา ที่ชนิดปลาที่ได้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเกมกีฬามันๆของคนไทยที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมกันสูงมากเลยทีเดียวนะครับเอาไปชมกันตอนต่อเนื่องดีกว่านะจากเมื่อ ครั้งที่แล้วในเรื่องของราชินีแห่งท้องทะเลนะเจ้ามารินพี่อุ๊ดจะตกได้สักกี่ตัวไปชมพร้อมกันเลยครับ
พบความสนุกสุขหรรษาเย่อปลากีฬากลางแจ้งย้อนรอยเก่าของเท่าทะเลไปตามหาฝันทั้งอันดามันและอ่าวไทยทะเลลึกอ่างใหญ่เราไปค้นหาเย่อปลากับอูด อี เอ็ม มีจำหน่ายแล้วตามห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศในรูปแบบของ วี ซี ดี และ ดี วี ดี
เฮ้ยอาหารเช้าตอนตีสี่เนี่ยนะใครเขาจะมากิน
เอาอ้วน เฮ้ยตื่นได้แล้วจะเที่ยงแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวไม่ทัน อ้วนอ่ะ
อ้วนหายไปไหนอ่ะอ้วน
ที่ไอบิส เราบริการอาหารเช้าแต่ตีสี่ ถึงเที่ยงวัน
โรงแรมไอบิสที่ไหนๆก็มาตรฐานเดียวกันทั่วโลก
ในช่วงนี้ เราจะมาชมการทำทุ่นตกปลาที่ได้ผลแถมหาง่ายไม่ต้องซื้อจากไตจุกเซียนตกปลาแห่งท่าบงเกาะสีชัง
ที่บ้านนี่เพื่อต้องการอะไร
บั้งนี่ คือให้มันขาดง่ายขึ้นถ้าเกิดเราไม่บั้งเวลามันกินแล้วมันรัดแล้วมันทำให้โฟมอ่ะ ย่นย่นปุ๊บมันก็จะทำให้ต้านน้ำอ่ะ อัดมาบางทีมันติดปลายโฟมเนี่ยเราต้องมาแกะเกิดเสียเวลาบางทีแกะแกะปลาวิ่งเข้าท้องเรือขาด
เราปลาดึงแรงแล้วโฟมจะหลุดเลย
ใช่ ขาดเองเลย ที่แบบผูกเรื่องกระตุก กระตุกเบ็ดอ่ะ แต่จะดึงแรงนะดึงแรงขาด เราต้องดึงมันเอง พยายามทิ้งมันไปแต่แล้วสายจะหลุดออกเองเลย ตลอด
หมายที่เรามาตกปลา ทางเรียกกันว่าหลัก เอส อาร์ หลักนี้ใต้พื้นน้ำ หมายที่เรามาตกปลากันในวันนี้ ชาวเรือเรียกกันว่าหลัก เอส อาร์ ณ จุดนี้ภายใต้พื้นน้ำจะมีเรือของบริษัท เอส อาร์ จมอยู่ ดังนั้น ที่นี่จึงเป็นที่อยู่อาศัยของปลาใหญ่น้อยคล้ายกับแนวปะการังเลยทีเดียว เมื่อมีปลาเล็ก ก็จะต้องมีปลาใหญ่อย่างอินทรีหรือกระทงเข้ามาล่าเหยื่อเช่นกัน ดังนั้น วันนี้ที่นี่จึงเป็นศูนย์รวมของบรรดาพรานเบ็ดผู้ได้ข่าวว่ามีฝูงกระทงเข้ามา จึงนำเรือมาทอดสมอลงเบ็ด และหวังว่า เขาจะเป็นผู้ชนะราชินีแห่งท้องทะเลในวันนี้ กระทงร่ม เป็นสุดยอดปลาเกมจัดอยู่ในระดับบิ๊กเกมทีเดียว ใครก็ตามที่หวังจะพิชิตมัน ใช่ว่าจะมีฝีมือแต่เพียงอย่างเดียว เขาผู้นั้นจะต้องมีดวงสำหรับในวันนั้นด้วย ไตจุบอกแก่ทีมงานของ จี เอ็ม ว่า ถ้าหากออกตกปลาแต่ละครั้งได้ปลาใหญ่ทุกครั้ง คงจะไม่มีใครหน้าไหนที่จะให้เช่าเรือออกมาตกปลากันหรอก เพราะพวกเขาคงจะนำเรือออกมาตกปลาหากินกันดีกว่า ฉะนั้นเมื่อพวกเราออกมาตกปลาขอให้ทุกคนทำใจเสียก่อนว่าอย่าหวังจะได้ปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะบางครั้งเราอาจจะกลับบ้านมือเปล่าก็ได้ ไม่ไกลจากเรือของไตจุกเท่าไหร่นักเรือซีวอมหรือหนอนทะเลอันเป็นเรือของไตมินผู้ได้รับฉายาว่าเซียนแห่งท่าล่างก็ได้มาจอดทอดสมอตกปลาอยู่ในบริเวณนั้น เรือของไตมินได้รับนักตกปลาทีมของคุณโจซึ่งเป็นนักตกปลาระดับเซียนอีกผู้หนึ่งซึ่งออกมาท้าทายกับความอึดของเจ้ากระทงเช่นกัน เราจะมาชมกันนะครับว่าวันนี้คุณโจจะประสบความสำเร็จหรือไม่ เช้าวันนั้นคุณโจออกเดินทางจากท่าเรือเกาะสีชัง อุปกรณ์ทุกชิ้นจะต้องถูกนำมาตรวจสภาพให้เรียบร้อย เพื่อให้พร้อมที่จะล่าเจ้ากระทงร่ม และแล้วในไม่ช้า เหยื่อตัวแรกและตัวที่สองก็ถูกปล่อยออกไปทำงาน มันจะต้องลงไปแหวกว่ายล่อเจ้ากระทงร่มในน้ำการที่นักตกปลามาตกปลาบริเวณเกาะสีชังนิยมใช้ปลาจุลงเป็นเหยื่อในการตกปลากระทงนั้น เพราะว่าปลาจุลงเป็นปลาที่อดทนตายยาก เนื่องจากปลากระทงเป็นปลาที่จะกินเฉพาะเหยื่อเป็นเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าให้เหมาะนักตกปลาหลายคนบอกว่าปลาทูโม่งจะเป็นเหยื่อที่โอชาของเจ้ากระทงร่มเลยทีเดียว แต่ปลาทูโม่งเป็นปลาที่ค่อนข้างจะหายากในน่านน้ำบริเวณเกาะสีชังในช่วงนี้ นักตกปลาจึงหันมาใช้ปลาจุลงแทนซึ่งหาง่ายกว่า เมื่อเหยื่อถูกปล่อยลงไปในน้ำแล้ว ทุกคนทำได้แต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนั่นก็คือการรอ และเตรียมพร้อมอยู่เสมอที่จะวัดเบ็ดในยามที่ปลาเข้ามาฉวยเหยื่อ ในช่วงนี้ พรานเบ็ดก็จะแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน จากนักตกปลามืออาชีพที่จะงัดเอาประสบการณ์ต่างๆที่เคยผ่านมาอย่างโชกโชนมาเล่าสู่กันฟังเป็นการฆ่าเวลา และในช่วงนี้เราจะมาคุยกับไปนินเซียนแห่งท่าล่างถึงเทคนิคและความรู้เกี่ยวกับการตกปลากระทงกันสักหน่อยนะครับ
ตกปลากระพงเนี่ยนะฮะในเกาะสีชังคิดว่าเป็นที่ไหนดีที่สุด
ผมคิดว่ามันก็มีทุกหมายฮะถ้ามันเข้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าจังหวะที่ฝูงมันเข้ามามันจะมีทุกหมาย
คือหมายถึงที่ว่าเป็นหลักๆเลยในการตกปลากระพง
โดยมากก็จะเป็นพวกหลักตะแจ้ง ครับหลักตะยาอะไรพวกเนี้ย
หลักแจ้งหลักปัญญาหรือ
ครับ
อย่างที่ที่ตกได้นี่คือ เรียกหลักอะไรนะฮะ
วันที่เราไปตกกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่ตก
ไออันนั้นหลัก เอส อาร์
หลัก เอส อาร์
ครับ
ครับแล้วอุปกรณ์ที่จะเอาไปตกปลากระพงนี่ เป็นยังไงบ้าง ที่เราจะเตรียมนักตกปลาจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
อ๋อหมายถึงถ้าเราตกปลากระทงนะฮะถ้าตกปลากระทงนี่ก็พูดถึงให้เป็นคันที่ค่อนข้างแข็งแรงหน่อยก็จะดีเพราะมันเป็นปลาค่อนข้างตัวโต
จะใช้ลอกสักเท่าไหร่กิโล
ก็คิดว่าตั้งแต่สามโอขึ้นไปน่าจะดี
ต่ำกว่านั้นจะไม่ไหว
ต่ำกว่านั้นก็ ถ้าเราเจอตัวโตก็อาจจะไม่ไหว เพราะมันเล็กเกินไปความแข็งแรงก็ลดน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ลักษณะของเหยื่อที่จะใช้ในการตกกระทงนี่จะเป็นอะไรบ้าง
ก็จะเป็นพวกปลาทูปลาจูล่งจูล่งนี่ก็แล้วแต่เขาจะเรียกฮะแล้วบางพื้นที่ก็จะเรียกพวกหางแข็งหรือสีกุลถ้าเป็นทางใต้ก็จะเรียกพวกเซกล่า
นั่นคือปลากิโล
ครับนั่นคือปลาจูลงฮะ แล้วปลาทูนี่ก็มีทั้งปลาทูม่วงปลาทูแท้ ปลาทูแขกอะไรพวกนี้ฮะ
พวกนี้
แต่เหยื่อที่ดีที่สุดก็คือผมคิดว่าน่าจะเป็นปลาทู
ในการกินเหยื่อของ ของกระทงนี่มันจะกินลักษณะไหน ถ้าเราจะสังเกตเวลามันกินเหยื่อ
ผมคิดว่ามันก็ มันไม่ใช่เป็นปลาชาร์จเหยื่อครับมันจะเป็นปลาที่เข้ามากัดเหยื่อแล้วก็กลืนลงไป มันลักษณะมันจะเป็นอย่างนั้นส่วนมากนะ
เราเราเราจะสังเกตยังไงเราจะดูทุ่นหรือดูอะไรมันเวลามันกิน
ลักษณะถ้ามันกินถ้าเรามองอยู่ถ้าเราเห็นทุ่นเราก็จะรู้ได้เลยครับว่าจะเป็นกระทง เพราะว่าเราตกไม่กระทงกับอินทรีอะไรตกในลักษณะเดียวกันหมายถึงรอยทุ่นส่วนมากแล้วคือชอบกินรอยทุ่นถ้าพวงตะกั่วไม่ค่อยชอบ คือถ้าเราลอยทุ่นเนี่ยถ้าเป็นอินทรีมันจะเป็นปลาชาร์จเหยื่อมันจะชาร์จเลยคือทุ่นมันจะ กระชากรุนแรงกว่าแต่ถ้าเป็นกระทงนี่มันจะค่อยๆค่อยๆกินกลืนเหยื่อลงไป
เราเราเราสังเกตทุ่นได้คือทุ่นมันจะค่อยๆวิ่งค่อยๆลง
ลักษณะจะแตกต่างกัน นะค่อยๆจมจมจมลงไป จนกว่ามันรู้ตัวว่าถ้ามันติดเบ็ดขนาดมันถึงจะแรง
ทำไมต้องสังเกตตกปลากระทงนี่ก็ถึงใช้เบ็ดแบบสองตัว
หมายถึงยังไงฮะ
คือที่ที่เบ็ดจะมีสองตัวคู่
อ๋อ ผมคิดว่า เรื่องเบ็ดนี่ไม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 ่สำคัญเท่าไหร่นะฮะมันก็อยู่ที่วิธีวิธีการของของของสายเรือแต่ละลำ
อ๋อจะใช้
บางที่ก็ใช้ตัวเดียวก็ได้ฮะหรือสามตัวก็ได้สองตัวก็ได้มันอยู่ที่วิธีการเกี่ยวเหยื่อด้วยฮะ
ว่า ตัวเดียว
ครับมันอยู่ที่ว่าน้ำไหลแรงหรือไม่แรงน้ำอ่อนการเกี่ยวเหยื่อนี่จะแตก